สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมานะติดตามการเติมน้ำกรดแบตใหม่นะครับผมนะว่าถ้าเราซื้อแบตใหม่มา หรือแบตเตอรี่ที่ยังไม่ได้เติมกรดมาจากโรงงาน แล้วเราจะต้องทำการเติมกรดเอง หรือร้านแบตเตอรี่ที่เบิกแบตเตอรี่จากโรงงานมาที่ยังไม่ได้เติมน้ำกรดจะต้องทำยังไงนะมีวิธีการขั้นตอนยังไงนะโอเคนะครับผมสำหรับน้ำกรดนะต้องบอกก่อนว่ามีอยู่สองลักษณะนะ ก็คือที่เป็นถังมาจากโรงงานก็คือผสมแล้ว นะผสมเสร็จก็คือมีค่าความถ่วงเฉพาะที่เหมาะสมกับแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะสามารถเติมได้เลย กับอย่างที่สองก็คือเป็นกรดเข้มนะผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะกรดเข้มก็คือกรดเพียวนะกรดเก้าสิบแปดนะเป็นกรดที่ยังไม่ได้มีการผสมเจือจางให้พร้อมใช้งานนะครับผมเป็นวัตถุอันตรายนะถ้าเกิดว่าเราจะนำไปใช้จะต้องมีการเจือจางกับน้ำกลั่น นะซะก่อนให้มีค่าความถ่วงเฉพาะที่เหมาะสมนะกรดเข้มก็คือจะเป็นกรดที่ยังไม่ได้ผ่านกรรมวิธีใดๆนะก็คือมีค่าความถ่วงเฉพาะสูงไม่สามารถวัดได้นะเอาประหลอดไฮโดรมิเตอร์ไปวัดวัดไม่ได้นะประมาณนี้นะส่วนกรดที่ผมใช้ก็คือเป็นกรดเข้มผสมเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าผมซื้อเป็นถังมาผสมเองนะเนื่องจากว่าน้ำกลั่นเนี่ย ผมผลิตเองได้แล้วก็ตัวน้ำกรดก็ ซื้อสั่งมานานแล้วตั้งแต่เปิดร้านนะสั่งมาสองถังตอนนี้มันเหลืออยู่ถังเดียวนะ ก็ผสมตามอัตราส่วนที่กำหนดนะอัตราส่วนของน้ำกรดกับน้ำกลั่นก็คือน้ำกรดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะน้ำกลั่นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้กรดกำมะถันเจือจางที่ อ่า หนึ่งจุดสองหก หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดสองหก นะโดยประมาณนะ ถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ได้ไม่ได้ฟิกเรื่อง จำนวนนะผมจะใช้วิธีการเติมน้ำกลั่นไปก่อนนะเติมน้ำกลั่นไปก่อนก็คือ เติมไปในถังที่เราจะใช้ผสมนะแล้วก็ทำการเทกรดลงไปทีละน้อยๆนะอย่าทีทีเดียวเยอะ เทแล้วเราก็ใช้ประหลอด ไฮโดรมิเตอร์เนี่ยวัด ว่าความถ่วงเฉพาะเนี่ยได้ยังนะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่า ค่าความถ่วงเฉพาะจะได้ถ้าเกิดว่าเรา ไม่วัดเนี่ยเราเทไปเนี่ยเราไม่รู้นะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตวงนะแต่ถ้าเราตวงหกสิบ สี่สิบเนี่ย ได้เลยนะก็จะได้ความถ่วงเฉพาะที่เหมาะสมพอดีนะ แล้วก็ตอนที่ผสมกรดนะมันจะมีการเดือดอย่างรุนแรงนะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการเทน้ำหล่อเย็นไว้ด้านข้างก็คือเอาถังตัวนี้ไปแช่ในอ่างน้ำไว้ด้วยนะเดี๋ยวถังจะละลายนะแล้วก็ใช้เป็นถังที่ ผสมสารเคมีได้นะถังที่ใช้กับสารสารเคมีได้นะก็คือผมใช้ถังสีนี้ถังสีน้ำเงินส่วนถังขาวก็จะเป็นน้ำกลั่น ถังนี้ก็จะเป็นน้ำกลั่นที่ใช้แล้วหรือน้ำกรดที่ใช้แล้วก็คือเป็นน้ำกรดเสียบ้างหรือที่จุดจากแบตอะไรพวกนี้นะประมาณนี้ จะต้องเตรียมอย่างน้อยสามอย่างก็คือน้ำกลั่น เผื่อความเข้มข้นมันไม่ได้นะแล้วก็ถังเปล่าหรือถังที่ใช้เก็บ น้ำกรดที่เสียหรือน้ำกลั่นที่เสียหรือเอาไว้ล้างท่อดูดนะล้างก็คือเราเทลงไปเนี่ยอย่าอย่าไปเทใส่พื้นหรืออย่าไปเทใส่ต้นไม้เด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นความเป็นพิษมันสูงนะ อันนี้ผมผสมไว้หนึ่งคืนนะต้องผสมแล้วก็ติตั้งทิ้งไว้ให้เย็นอย่างน้อยหนึ่งคืนนะหนึ่งคืนผ่านมาเป็นยังไงนะเดี๋ยววัดความถ่วงเฉพาะให้ดูก่อน อ่ะประมาณนี้ นะ ผมผสมไว้แค่ครึ่งเดียว นี่เห็นไหม ประมาณแตะเหลืองพอดีนะผมเอาเข้มนิดนึงนี่ ประมาณแตะเหลืองแสบมือด้วยนะตอนนี้แสบมือ นี่ นี่แตะเหลืองนะครับ มันไม่ค่อยชัด อ่ะเดี๋ยวให้ดู กล้องโฟกัสได้เปล่า เอาลงตรงนี้ นี่ประมาณ แตะเหลืองนะ ถ้าดูจากในกล้องอ่ะประมาณนี้นะ แล้วก็ตอนผสมก็พยายามอย่าให้ไอระเหยของน้ำกรดเนี่ยมันเข้าจมูกนะ มันจะแสบนะผมไม่ได้ปิดแมสตอนผสมก็แสบจมูกไปทั้งคืนนะเช้ามาก็น้ำมูกเต็มเลย นะแบตเตอรี่ที่เราจะเติมก็คือตอนนี้เป็นแบตเตอรี่ของ เอฟ บี รุ่นหนึ่งหนึ่งศูนย์อ่า เอ็น เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์นะ ตอนนี้ผมสั่งแบบไม่ได้เติมน้ำกรดมาแล้วก็ตัวนี้เป็น ปีนาโคนะแต่ปีนาโคตัวนี้เอามานานแล้วเอามาจากร้านพี่อ้อม ร้านเดียวกันนะก็เดี๋ยวจะทำการ แกะนะอันนี้ผมแกะไว้นานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ดึงซีล นะซีลฟอยล์ที่ติดฝาแบตเนี่ยแบตเตอรี่ถ้าเรายังไม่เติมน้ำกรดเนี่ยสังเกตดู มันจะมีซีลฟอยล์นะที่ฝาแบตนะ ตรงนี้ก็พยายามอย่าดึงออกถ้าเกิดเรายังไม่เติมน้ำนะ เนี่ยตัวนี้เขาจะซีลปิดมาทำเป็นจุดสูญญากาศหรือบางบริษัทก็ก็จะใช้ ก๊าซเฉื่อยบางตัวนะใส่เข้าไปเพื่อไม่ให้เกิดการออกซิไดซ์นะระหว่างที่เรารอเติมน้ำกรดถ้าเกิดว่าไม่มีการ ซีลหรือไม่มีการปิดผนึกไว้อย่างนี้ จะทำให้อากาศเนี่ยเข้าไปสัมผัสกับแผ่นธาตุโดยตรงทำให้แผ่นธาตุเนี่ยมันเสื่อมสภาพนะทั้งๆที่ยังไม่ได้ใช้งานก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราพร้อมที่จะเติมกรดเมื่อไหร่ค่อยลอกฟอยล์เนี่ยฟอยล์ซีลตัวนี้ออกนะถึงจะเติมน้ำกรดได้เลยนะอันนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาแกะลูกนี้กัน นี่ ลูกนี้เป็น เอฟ บี นะ โอเค สั่งจากพี่อ้อมมานะยังไม่มีการแกะซีลยังไม่มีการแกะกล่องด้วยนะ ตั้งแต่ลงรถมาหลายวันแล้วยังไม่ได้แกะกล่อง นะยังไม่ได้แกะกล่องเลย แบตจากโรงงาน ก็ ถือว่าดีนะเพราะว่าเราเอามาทำคลิปด้วยนะแล้วก็ได้แบตราคาที่ถูกหน่อยนะ ต้องต้องถามพี่อ้อมดูเพราะว่าเขาจะมีงานลักษณะนี้มาเรื่อยๆงานแบตเตอรี่อ่าตัวนี้จะเป็น เป็นขนาดไซส์กระบะเนาะตัวนี้ไซส์กระบะ อ่ะเดี๋ยวดูกล้องก่อนว่าได้ไหม โอเค ถ่ายไปมันมืด อืมเมื่อกี้มันมืดนะ อ่ะเราเปิดกล่องมาชัดๆเลยก็จะเป็นฝาจุกนะตัวนี้เป็นฝาจุกแล้วก็เห็นไหม เขาจะปิดผนึกมาอย่างนี้เนี่ย ก็ผนึกมาจากโรงงานยังไม่มีการลอกฟอยล์นะยังไม่มีการแกะออกใดๆทั้งสิ้นนะนี่ จะต้อง เอาไว้อย่างนี้จนกว่าเราจะเติมน้ำกรดวันนี้ผมจะทำการเติมน้ำกรดก็จะทำการลอกฟอยล์แล้วก็เดี๋ยวเติมกรดเข้าไปนะ นี่ ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บรักษาต่อยังไม่เติมน้ำกรดอย่าเพิ่งลอก เดี๋ยวอากาศมันจะลงไปทำปฏิกิริยากับแผ่นธาตุทำให้แผ่นธาตุมันเสื่อมสภาพนะเพราะว่ามันเป็นอ่าอากาศที่เราหายใจอยู่มันเป็นออกซิเจนนะมันมีผลกับแผ่นธาตุข้างในนะเขาถึงบอกว่าเวลาใช้แบตน้ำเนี่ยอย่าพยายามให้น้ำแห้งถ้าน้ำแห้งเนี่ยแผ่นธาตุมันลอย โผล่พ้นน้ำขึ้นมาน้ำมันแห้งลงไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาของการออกซิไดซ์นะของโลหะ นะเพราะว่าแผ่นธาตุก็คือโลหะชนิดหนึ่งนะอาจจะเป็นตะกั่วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามาทำนะทำให้เกิดแบตเตอรี่เสียหายนะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะลอก เพราะว่าวันนี้ผมจะเติมน้ำกรดแล้ว นี่ลอกเห็นไหม จังหวะที่เราลอกจะได้ยินเสียงดังฟีด อ่ะ เดี๋ยวผมให้รถวิ่งผ่านไปก่อนนะฟังเสียงนะครับ เห็นไหม นี่ อืม โอ้โหลั่นเลย โอ้รถเขาเลี้ยวตัดหน้ากัน นี่ เออ เสียงลั่นเลย สิบล้อบีบลั่นเลยอ่ะอยู่ใกล้ถนนไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อนเอาฝาจุกปิดไว้ก่อนเดี๋ยวสิ่งสกปรกมันจะตกลงไปนะ เดี๋ยวจะต้องทำการเติมน้ำกรดนะเนี่ยถ้าเราลอกงี้เราจะต้องเติมน้ำกรด นะ เติมแล้วก็ตั้งทิ้งไว้จุดหลักๆเลยก็คือการเติมน้ำกรดแล้วเราก็พักทิ้งไว้นะ พักทิ้งไว้ให้แบตเตอรี่เนี่ยมันชุ่มน้ำ นะมันชุ่มน้ำก็คือมันมีการอิ่มน้ำนะ ภาษาทางร้านแบตเขาจะเรียกว่ามันอิ่มน้ำเดี๋ยวเราลอกตัวนี้ดูเมื่อกี้รถบีบแต่ลั่นเลย นะอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นของปีนาโคเนาะอ่ะ โอเค เสียงอาจจะไม่ไม่ไม่ดังเท่าลูกนี้ลูกเมื่อกี้นะ อ่ะเห็นไหมได้ยินเสียงไหม นี่ นี่ อ่ะโอเค เป็นอันว่าวันนี้จะต้องเติมน้ำกรดทั้งสองลูกนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อนนะ การเติมนะเดี๋ยวผมจะเอาตัวกรวยตัว อ่ากรวยหยอดนะแล้วก็ใช้ตัว ตัวดูดน้ำกรดใส่เข้าไปนะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน อยู่ใกล้ถนนถ่ายอะไรก็เสียงรถก็เข้านะ แล้วเมื่อกี้เสียงบีบแตรดังมาก <laughs> โอเคนะไม่เป็นไรท่านที่ดูวิดีโออยู่อาจจะตกใจนะ ก็ หลักๆก็ประมาณนี้นะจริงๆตอนแรกว่าจะไม่ได้ทำคลิปนะแต่ไปมาอ่ะเดี๋ยวทำสักหน่อยนะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากแบตเตอรี่ที่เป็นตัวนี้ก่อนนะ ตอนที่เราเติมน้ำกรดเนี่ยแบตเตอรี่มันจะมีความร้อนขึ้นมานะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเอาออกจากกล่อง นะ เราจะต้องเอาออกจากกล่องด้วยนะ เอาออกจากกล่องเพราะว่าให้แบตมันคลายความร้อนด้วยนะ แบบนี้นะครับ โอเค แต่กล่องก็เก็บไว้นะเพราะว่าเราจะเอาไว้ตั้งขายนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรา ขยับน้ำกรดมาใกล้ๆนะ ขยับน้ำกรดมาใกล้ๆ โอเค ตามนี้นะครับ แล้วก็กรวยตวงนะ กรวยตวงนะครับอ่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นสักหน่อย เดี๋ยวผมเอาแบตเล็กก่อนแล้วกันนะ ช่วงที่เราเติมเนี่ยเราอาจจะเห็นปฏิกิริยาของแบตเตอรี่เนี่ย ทำปฏิกิริยากับน้ำกรดมันจะมีการเดือดขึ้นมานะ แบตบางรุ่นพอใส่ไปปุ๊บ น้ำเนี่ยมันจะ อ่าเดือดแล้วจะกลายเป็นสีคล้ายๆ อ่าโซดาโซดานม นมโซดาประมาณนี้โอเค เดี๋ยวผมจะเตรียม น้ำกลั่น ไว้ล้าง ตัวบีบนะโอเค ต้องคลายฝาไว้เดี๋ยวเวลาเกิดอะไรขึ้นมาจะได้รับมือได้ทันนะ โอเค อันนี้ไม่ต้องหรอกมั้ง อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะดูดใส่ ดูดใส่ตรงๆอ้อมันก็ได้อยู่ อ่ะมาแล้ว ต้องมีที่ให้เขาระบายลมออกนะถ้าเกิดว่าเรา ไปจ่อมิดเลยเนี่ยเดี๋ยวน้ำกรดมันจะพุ่ง นะ พอมันพุ่งเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่หน้าใส่ตาเราหรือกระเด็นใส่เสื้อผ้าเนี่ยขาดเป็นรูเลยนะ ประมาณนี้นะ ค่อยๆใส่เข้าไปนะ พอเราเช็คค่าความถ่วงแล้วก็ สามารถเติมได้เลยนะแต่ว่าต้องทิ้งไว้ให้น้ำกรดเนี่ยมันเย็นตัวก่อนนะตอนที่ผสมเนี่ยมีความร้อนสูงนะเทียบเท่ากับการต้มน้ำเลยนะ ต้มน้ำเดือดจัดๆเลยนะประมาณนี้ นะการเติมนะครับเราก็เติมให้ถึงระดับขีดบนสุดของแบตเตอรี่ก็คือขีดแม็กนะเหมือนที่เราดูน้ำกัน นะในการบำรุงรักษาในแต่ละรอบของแบตเตอรี่นั่นเองนะเราเติมเข้าไปเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยถ้ามันยังไม่มีน้ำกรดเลยแผ่นธาตุยังไม่ชุ่มน้ำนะเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวน้ำกรดมันจะ ยุบหรือว่าลดระดับลงนะ ก็ มาเติมซ้ำให้ได้ระดับ นะหลังจากที่เราตั้งทิ้งไว้อย่างน้อยสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะ นะ น้ำมันไม่ค่อยออก เนี่ย ผมพยายามจะไม่ไม่บีบเร็วไม่บีบเร็วไม่บีบเยอะเดี๋ยวมันล้นนะ ประเด็นคือเดี๋ยวมันจะหกเลอะเทอะด้วยนะเพราะพื้นเป็นพื้นปูนนะถ้าเกิดว่าน้ำกรดมันหกเลอะเทอะเนี่ยมันกัดปูนจนทะลุเลยนะครับ นะ เติมให้ได้ระดับทุกช่องนะ เราค่อยๆทำใจเย็นๆนะ นะ น้ำยังไม่ถึงขีด ล่างเลยนะ อ่า อ่าโอเคขึ้นมาแล้วนะ เราก็จะเติมงี้ไปจนเต็มทุกช่องนะ โอเคแต่กลิ่นก็จะออกมาด้วยนะกลิ่นค่อนข้างแรงนะ เนี่ยตอนเติมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้ำมันมีอาการ ขึ้นเป็นฟองผุดเป็นฟองขึ้นมาเหมือนตอนที่เราชาร์จแบตเตอรี่นี่แหละนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังนะ โอเคได้ระดับแล้วเราก็ เติมช่องอื่นต่อนะอันนี้ผมจะทำคลิปแบบยาวๆไปเลยนะ ไม่มีการตัดต่อนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะ สิบสามนาทีละสิบสามกว่าจะสิบสี่ละ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ว่า มันเป็นฟองไงฮะมันจะเดือดขึ้นมาเป็นฟองแบบนี้ นี่ นะเห็นเห็นไหมเป็นฟอง นี่เป็นฟองขึ้นมาฟองยุบยิบยุบยิบนะ อ่ะ อ่ะเราก็ใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะ ใส่ไปเรื่อยๆ เราก็ไม่กล้าบีบแรงนะ นะ
ที่ตัดแบตชาร์จแบต
อ่ะ เติมไปเลยเมื่อกี้ลูกค้าเข้าร้านนะ ไป ชาร์จแบตให้เขานะ ประมาณนี้นะ น้ำขึ้นมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะ คลิปมันน่าจะยาวอยู่นะเดี๋ยวผมจะ พยายามจะไม่ตัดนะ เดี๋ยวบีบให้เร็วๆหน่อยใช่ช่วงช่วงแรกๆเราบีบเร็วได้ไม่เป็นไร เราอาจจะเผื่อไว้สักเล็กน้อยก็ได้นะครับนะช่วงที่เราเติม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เผื่อก็มาเติมทีหลังนะหลังจากที่เราตั้งไว้แล้วก็ได้นะแล้วแต่นะ อ่านี่จะไวนิดหนึ่ง ถ้าเรารู้จังหวะการเติมนะเราก็สามารถบีบ บีบเยอะๆในช่วงแรกๆก็ได้นะ นะพอมันน้ำมันใกล้จะถึงระดับเต็มแล้วก็ค่อยๆเบาๆนะ นะ นะ ถ้าแบตมันเป็นเปลือกใสหรือว่าเปลือกขาวๆเนี่ยเราดูจากด้านข้างก็ได้ครับ นะเวลาเราเติมน้ำ เพราะถ้าเกิดเรามองจากตรงนี้บางทีเราไม่ไม่ค่อยเห็น นะ คลิปนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานนะถ้าเกิดว่าใครที่พอเป็นหรือพอรู้ก็ ก็ผ่านได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่หรือเป็นร้านแบต นะ ที่เพิ่งเริ่มเปิดใหม่แล้วเราสั่งแบตมาเติมเองก็ดูไว้นะ จะได้เป็นความรู้แต่ตอนที่ผสมกรดผมไม่ได้ทำคลิปนะเพราะว่า ค่อนข้างอันตรายแล้วก็ใช้พื้นที่เยอะอยู่นะเพราะว่าผมต้องไปผสมหลังร้านต้องมีน้ำต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆเยอะนะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปตอนผสมนะแต่ผมก็ให้ทริครายละเอียดไปว่าอัตราส่วนของกรดกับน้ำกลั่นเป็นเท่าไหร่นะ ส่วนกรดก็คือจะมีแหล่งซื้อนะถ้าเกิดว่าสนใจก็ทักมาได้นะเดี๋ยวผมจะให้แหล่งซื้อไปนะ ก็มีมีขายอยู่นะจริงๆมีหลายที่นะแต่ว่าพี่ผมสั่งผมสั่งจากกรุงเทพนะ โอเคนะ ประมาณนี้นะแบตเล็กก็จะเต็มไวหน่อยนะ โอเค เริ่มจะแสบมือแล้วเพราะว่า มันสัมผัสโดนกรดนะ นะ ถึงด้านล่างแล้ว เราเห็นขอบด้านด้านล่างเราก็พอจะ ทราบระดับน้ำได้เหมือนกันนะบางทีเราส่องดูตรงนี้เราไม่ชัวร์ ถ้าเกิดว่าเราบีบแรงเกินไปเดี๋ยวพอช่วงที่มันใกล้เต็มปุ๊บมันพุ่งขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะเตรียมลูกใหญ่รอนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมหลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเพียงแต่ว่าเราให้ความสำคัญกับ ความปลอดภัยสักนิดหนึ่งเพราะว่าน้ำกรดมันค่อนข้างอันตรายนะพยายามอย่าให้มันไปโดนอะไรนะ โอเคอ่ะประมาณนี้อ่ะลูกนี้ซัดเต็มที่เลยครับ เนี่ยเราเห็นด้านข้างนะเดี๋ยวผมขยับลูกเล็กก่อน นะ โอเคนะ เราเห็นจากด้านข้างนะอ่าถ้าเราดูจากด้านข้าง ระดับน้ำมันจะขึ้นมาจากด้านข้างเราก็จะพอเห็นนะ กลิ่นค่อนข้างฉุนเลย โอเค เดี๋ยวดูในคลิปน่าจะพอเห็นนะด้านข้าง นะ โอเคนะครับนะ เกือบยี่สิบนาทีแล้วอ่ะเดี๋ยวไปไวหน่อย ทำแบบเดียวกันนะครับแล้วก็ระวังเรื่องน้ำกรดนะ แล้วก็ไอระเหยของมันด้วยนะ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะฟื้นฟูแบตอยากจะเรียนฟื้นฟูแบตหรือจะจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ผมนะ นะเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าช่างวัดนะครับนะทำแบตเตอรี่ฟื้นฟูแล้วก็รับสอนฟื้นฟูแบต รวมถึงโซล่าร์เซลล์ด้วยนะครับผมก็ทำหลายอย่างนะ อ่าเราก็จะบีบไวหน่อย เพื่อคลิปจะได้สั้นๆจริงๆมันก็ไม่สั้นหรอกตอนนี้ยี่สิบนาทีกว่าแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ช่วงที่เราเติมน้ำกรด นะถ้าลูกใหญ่จะพอเห็นว่าเห็นเห็นได้ง่ายอยู่นะ นะเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ฟองขึ้นแบบเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไม่ทันเห็นเดี๋ยวไปเอาไฟฉายแป๊บนึงนะ อ่ะพอดีมีสมาชิกอยากจะเห็นแผ่นธาตุของแบตใหม่นะ นี่ประมาณนี้ นะนี่ นี่เห็นไหมอันนี้ยังไม่เติมนะสามช่องนี้ยังไม่เติมช่องนี้เติมคาไว้อยู่นะ นี่ นี่เห็นไหม ยังไม่เติมนะนี่ อันนี้ชัดเจนอันนี้อันนี้ก็คือช่องที่เติมไปแล้วนะเห็นปฏิกิริยาไหม เหมือนกับตอนที่เราชาร์จแบตฟื้นฟูแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ นะใหม่ๆนะนี่ โอเคนะครับประมาณนี้นะส่วนลูกเล็กก็ ปฏิกิริยาก็ไม่เท่าไหร่นะ ถ้าดูจากรูปการแล้วก็ไม่ไม่เยอะนะปฏิกิริยาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ยระดับน้ำมันจะยุบลงไปหน่อยนะ นี่ ก็ต้องคอยเติมเอาเดี๋ยวคอยเติมตอนที่ตั้งทิ้งไว้ก่อนนะอ่ะประมาณนี้ โอเคเติมกันต่อเลยนะ เราดูจากด้านข้างก็ได้แต่ผมไม่ได้ดูหรอกผมมองจากข้างบนเอา เราเติมให้เต็มก่อนนะระดับน้ำมันมีการยุบแน่นอนนะ เพราะว่าแบตมันมีการชุ่มน้ำนะชุ่มน้ำก็คือมันอิ่มน้ำนะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาเติมซ้ำให้ได้ระดับแล้วก็ ปรับสภาพก็คือชาร์จ นะให้พร้อมใช้งานนะแต่คำแนะนำของผู้ผลิตก็คืออย่างน้อยสองชั่วโมงนะเติมน้ำทิ้งไว้อย่างน้อยสองชั่วโมงแล้วก็เอาไปชาร์จนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันมีฟองขึ้นมาด้วยนะ อ่ะไม่ใช่มีควันควันขึ้นมาเล็กน้อยนะ เพราะว่าผมกดใส่เร็วนะ แล้วก็จะมีควันขึ้นมาหน่อยๆนะเนี่ยน้ำยุบลงไปแล้วทุกช่อง แต่ตอนแรกก็คือเติมให้ถึงคอ นะ ก็คือถึงระดับขีดแม็กเลยนะ โอเค ประมาณนี้ ก็เติมเข้าไปเลยนะ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้กดหยุดวิดีโอถ่ายไปลืมดูว่าเรากดหยุดวิดีโอไว้นะ ช่องสุดท้ายละ โอ้กลิ่นกลิ่นกดแรง เนี่ยเราดูจากด้านข้างก็ได้ด้านข้างที่ระดับน้ำขึ้นมานะ นี่ อ่า อ่า ใกล้เต็มละ โอ เค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค เต็มพอดีนะ เดี๋ยวผมจะเติมช่องที่มันพร่องนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูปฏิกิริยาก่อนตอนนี้ปฏิกิริยาหลังจากที่เราเติมไปสักพักหนึ่งกับตอนที่เพิ่งเติมไปล่าสุดนะอันนี้คือเติมไปก่อนหน้านี้นะฟองก็ลดลงนะแต่ดูช่องที่เพิ่งเติมไปล่าสุดเห็นไหม ช่องที่เติมไปเมื่อกี้นะฟองขึ้นแบบยุบยิบยุบยิบแล้วก็ฟองเม็ดใหญ่ๆขึ้นมาแต่ว่าถ้าเติมไว้สักพักหนึ่ง นะฟองก็จะก็จะลดลงนะก็เหลือแต่ฟองย่อยๆฟองเล็กๆอะไรพวกนี้นะแต่ว่าถ้าเติมใหม่ๆจะเป็นงี้นี่ฟองจะขึ้นเม็ดใหญ่ๆขึ้นแบบเยอะมากเลยนะอันนี้มันก็ลดลงไปบ้างแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเตรียมแบตเตอรี่ใหม่นะการเติมกรดนะแบตเตอรี่ใหม่ ก็ง่ายๆสั้นๆประมาณนี้นะครับผมแต่คลิปยาวยืดเลยนะเดี๋ยวผมจะทำการเติมกรดในช่องที่มันพร่องลงไปนะแล้วก็จะทำการตั้งทิ้งไว้ก่อนนะอย่างน้อยสองชั่วโมงแต่ถ้าจะให้ดีเลยก็คือตั้งข้ามคืนไปเลยนะแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาชาร์จนะชาร์จด้วยกระแสประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะจากคำแนะนำของผู้ผลิตนะแล้วก็ ตั้งทิ้งไว้นะ อีกหนึ่งคืน แล้วค่อยใส่กล่องกลับไปเหมือนเดิมนะพร้อมที่จะจำหน่ายนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ